ดูครับโซนิกตัวใหม่แท้นะครับ คันนี้มีเล่มเขียวครบนะครับชุดโอนครบภาษีหกเจ็ดนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับผม ภาษีเพิ่งต่อนะครับ สีเขียวเป็นสีเขียวมรกตนะครับ ในคลิปอาจจะดูเข้มนิดนึงครับเพราะแสงแดดนะครับ จริงแล้วเป็นสีออกอ่อนๆนะครับเขียวอ่อนๆนะครับ ให้ดูอะไรครับปั๊มหน้าเป็นแบบนิชินแต่งนะครับ จานแต่งนะครับหม้อน้ำแต่งนะครับงานสร้าง ท่อหม้อน้ำงานสร้างแต่งนะครับผม ข้างในและนอกเลยนะครับให้ดูข้างในครับ อ่า แล้วก็เป็นสตาร์ทมือนะครับผม สีแข็งยังสวยนะครับอาร์มปีเนียมครับผมอาร์มยืดนะครับ โช้คหลัง วาย เอส เอส นะครับ ท่อคอเลตนะครับ เกียร์โยงแบบดัมนะไอเกียร์แบบเบรกแบบดัมนะครับ อ่าเบรกใช้งานได้จริงนะครับ อ่า ยางใหม่ๆเลยนะครับ ให้ดูดอกยางครับ ใหม่กิ๊บเลยครับยาง อืม ดอกยังเหลือๆเลยครับ อืม ชุดบนก็เลื่อนไม้ครบนะครับ ปั๊มแบบร้อยสิบแต่งนะครับ สวยๆนะครับคันนี้ ให้ดูด้านนี้ป่ะครับ เล่มโอนครบนะครับภาษีหกเจ็ดนะครับเพิ่งต่อนะครับ ยางหน้าก็ไม่ใหม่เลยนะครับผมดอกยางครบเลยนะครับ ดอก คันนี้ไล่ชุดไฟให้ครบนะครับไฟเลี้ยวนะครับ ติดนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ แต่ดังนะ แต่ติดนะครับไฟเลี้ยวท้ายติดนะครับ ไฟเลี้ยวขวาก็ติดนะครับ อ่าสตาร์ทได้ฟัง สตาร์ทมือนะครับ ไฟสูงต่ำนะครับติดหมดนะครับ เกียร์หนึ่งติดนะครับ เกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์ติดครบนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ